อันนี้เทสก่อนทดลองก่อน เกมกติกามีดังนี้เริ่มต้นเนี่ยเราจะเป็นทุกคนจะเป็นหนอนเหมือนกันหมด อยู่คนละฝั่งพอครูให้สัญญาณปุ๊บหนอนจะเคลื่อนตัวเข้ามาเจอกันคราวนี้ไม่ว่าคุณจะเจอใครรอฟังคำสั่งเป่ายิงฉุบจากครู เป่ายิงฉุบพอยิงฉุบเปรี้ยงปุ๊บ คนชนะก็จะได้อัปเกรดขึ้นไปเป็นแมงสาบ แมงสาบก็จะหาคู่เฉพาะแมงสาบเหมือนกันเท่านั้น แล้วรอสัญญาณเป่ายิงฉุบจากครูแล้วถ้าชนะอีกคุณก็จะได้เลื่อนขึ้นไปเป็นลิง แต่ ที่เป็นแมงสาบอยู่ก็ต้องหาแมงสาบตัวอื่นๆที่จะยิงฉุบเพื่อจะอัปเกรดตัวเองเสมอ แต่เราจะไม่มีการไปยิงฉุบข้ามสปีชีส์เช่นเป็นแมงสาบจะไปยิงฉุบกับลิงหรือลิงจะมายิงฉุบกับหนอนไม่ได้ เราจะต้องยิงฉุบกับ วรรณะเดียวกันเท่านั้น หนอนก็กับหนอนแมงสาบก็แมงสาบลิงก็ลิงหมาก็หมาคนก็คน ถ้าเราไม่ชนะใครเลย เราก็เป็นเหมือนเดิมไปเรื่อยๆเราก็ต้องหาคู่ยิงฉุบไปจนกระทั่งสุดท้ายเราจะได้อัปเกรดขึ้นไปพัฒนาการขึ้นไปโอเคพร้อมเริ่มจากเป็นหนอนก่อนเลยครับทุกคน อย่าเพิ่งยิงฉุบกันจนกว่าครูจะบอกว่าเป่ายิงฉุบถึงจะยิงฉุบได้ ทุกคนเป็นหนอนนะครับพร้อม เคลื่อนที่ หนอนไม่คุยภาษาคน ทักทายกันเจอกันเสร็จปุ๊บเตรียมตัวเป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ ใครที่ได้เป็นแมงสาบแล้ว ใครยังเป็นหนอนอยู่เตรียมรอต่อไป รอสัญญาณแมงสาบจับไปคุยกับแมงสาบ จับคู่กับแมงสาบและเป่ายิงชุบ ลิง ลิงหาลิงก่อนแมงสาบหาแมงสาบที่เหลือ หนอนหาหนอนที่เหลือแล้วยิงฉุบการเตรียมเป่ายิงชุบ เดี๋ยว เมื่อกี้ พอเป็น ไม่ใช่เป็นลิงนี่เป็นหมาก่อน จากหนอนขึ้นมาเป็นแมงสาบจากแมงสาบเป็นหมาก่อน หมาเจอหมาแมงสาบหาแมงสาบหนอนเจอหนอนเป่ายิงชึบ ใครเป็นคนแล้วมาอยู่ข้างครู หาลิงลิงหาลิงแมงสาบหาแมงสาบ เป่ายิงชึบ ใครเป็นคนแล้วมาอยู่หลังครู
ครับหมาแล้วเป็นไรนะฮะ
หมาแล้วเป็นลิง เตรียมตัวเป่ายิงชึบ เอาหาคู่เราเป่ายิงชึบเป็นคนแล้วมาอยู่ข้างครู ใครเป็นลิงอยู่ใครเป็นลิงอยู่ เป่ายิงชุบ ชุบชุบ ชนะแล้วมาเป็นคนมาอยู่ข้างนี้ เป็นลิงใครเป็นลิงอยู่ลิงอยู่3ตัวเป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ ท่านผู้ชมครับ และ4คนข้างหน้าคือคนที่ไม่มีพัฒนาการอะไรเลย
โอ้ยเกือบจะได้เป็นคน
ใครเป็นหนอนครับ ไม่ชนะใครเลย ใครเป็นแมงสาบ ชนะ1ครั้งใครเป็นลิง เป็นลิงไอ้ใครเป็นหมาเป็นหมาเป็นหมาชนะ2 ครั้ง
มีครบทุกสปีชีส์
แล้วเป็นลิง
มันต้องมีครบอยู่แล้วไง อ๋อเหรอต้องเหลือ
เราจะให้4คนนี้ทำอะไรดี ในฐานะที่เขาไม่มีพัฒนาการเลยช้าทุกอย่าง อยากดูเขาทำอะไร แน่นออกมา เรามีเพลงเปิดหรือว่าเราจะร้องให้เขาเต้น สุดยอด
ขอบิยองเซ่แล้วกันสี่บิยองเซ่เลย มีเพลง
เอาแน่นอกเอาแน่นอกก่อนก็ได้ ใครจะช่วยตีกลองให้
พี่หางพี่กอง พี่เบลร้อง
เรานั่งดูเดี๋ยวเราจะโหวตคนที่แน่นอกแบบว่าโดนใจสุดออกรอบละคน ใครลีลาสะเดาสุดผ่านใครยังไม่สะเดาก็ซ่อมรอบสองไป โทษลูก มา ทำไมไม่ออกมาแล้ว รอบที่หนึ่งผ่านไปประทับใจการเต้นของใครมากที่สุด ยัง เป็นหมอลำเหรอ เอาแนวเซ็กซี่ดีกว่ามันจะได้แบบว่าระเบิดตัวเองออกมาเยอะๆเอาเข้าท่อนไหนพี่ถัง เอาเข้าท่อนไหน
เต้นไปดอก ไอ้นี่ก็ได้หมอลำก็ได้ไป
หมอลำก็หมอลำใครจะช่วยร้องอ่ะ งั้นเดี๋ยวฟังดนตรี
ยากนะ
ยากยาก
มันนี่ละมาเด่นมันวนอ้าว
อ้าวให้ใครครับ ให้ใครเข้าครับให้ใครกลับมาได้ ใครว่าเนเน่ใครว่าเนเน่เต้นสะเดาสุดยกมือขึ้น ไม่มีใครว่ามุกยกมือขึ้น หนึ่งเสียงใครว่าฟลุก หนึ่งเสียงใครว่าแนน ไม่มี หนึ่งใครที่ได้หนึ่งเสียงยิงฉุบการใครชนะได้เข้า เป่ายิงชุบ โอเค รอบที่สอง
มือนี้ละมาเล่นมวนมือนี้ละมาเล่นมวน
จอมพักคอ ใครว่าฟุกสะเดาแล้วยกมือขึ้น เนเน่โอ้ย แนน เนเน่กลับไป เอางี้สงสารสองคนนี้แล้วเรามาเริ่มอีกรอบดีกว่า